ร้าน EEEE Store ตอนนี้นะครับขายของแมพ Anime Vanguard เรียบร้อยแล้วจะเป็นในส่วนของเพจ ID ไก่นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้ครับร้าน EEEE Store ครับยินดีให้บริการครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มากับแมพ Anime Vanguard อีกแล้วเริ่มวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนครับว่าเราจะหาเพชรได้ด้วยวิธีไหนกันบ้างครับแล้วก็วิธีไหนเนี่ยเป็นวิธีที่ได้เพชรเยอะที่สุดนะครับโดยตั้งแต่แรกนะครับเราจะมาดูตั้งแต่วิธีการเข้ากลุ่มนะครับตรงนี้เลยก็คือกดไลค์แล้วกดเข้ากลุ่มนะครับผมก็เคยได้มีสอนไปแล้วในคลิปรวมนะครับก็ถ้าใครยังไม่ทำก็ทำตรงนี้ครับได้ประมาณ270เพชรนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยตัวละครทุกตัวในด่านนะครับเนี่ยไอ้พวก NPC นะครับพวกนี้นี่ถ้าเรามาคุยกับมันครั้งแรกนะครับเราจะได้รับเป็นเพชรนะครับเมื่อคุยเสร็จก็น่าจะทันกันครบหมดแล้วมาครับโดยปกติเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาจะฟาร์มครับก็น่าจะฟาร์มจาก story กันใช่ไหมเพราะว่าเป็นที่ AFK ได้นะครับจาก story เนี่ยผม AFK ไป300กว่าตาแล้วก็ได้ตาละ80นะครับตกประมาณ5นาทีนะครับรวมอัดมาโคกดอะไรเงี้ยก็รวมๆปันสัก6นาทีนะครับ6นาทีได้80เพชรอย่างนี้นะครับก็ครับถ้าเรา AFK นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าจะเป็น6นาทีครับมัน60นาทีนะครับ1ชั่วโมง60นาทีก็ลงได้ประมาณสัก10ตานะครับ10ตาเนี่ยก็ได้สัก800เพชรเลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลง Infinite นะครับ Infinite เนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ว่า wave เนี่ยถ้าอยู่ประมาณสัก57นะครับถ้าผมจำไม่ผิด57 wave นะครับมันจะได้800เพชรเลยนะครับซึ่งมันใช้เวลาประมาณ33นาทีครับโดยถ้าคิดคำนวณแล้วเนี่ย ถ้าลง Infinite ผ่านนะครับเราเนี่ยจะ ถึงเนี่ยลง Infinite ผ่านถึง wave 50 กว่าๆนะครับประมาณนี้จะได้เพชรนะครับที่เยอะกว่าการลง1ชั่วโมงนะครับแล้วกลายเป็นว่าถ้าเราลง Infinite เนี่ยจะได้เพชรที่เยอะกว่าการ AFK Story ทั่วไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ย Infinite เนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเลยครับทีมเนี่ยจะต้องเต็มประมาณหนึ่งแล้วต้อง evo ตัวละครแล้วด้วยนะครับถึงจะลงได้ถึงประมาณนี้เลยไม่ก็เล่นกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนมาช่วยแบก โดยถ้าลง Infinite ผ่านเนี่ยยังไงก็จะได้เพชรเยอะกว่านะครับนอกเหนือจากการฟาร์มจาก story นะครับแล้วก็การฟาร์ม Infinite เนี่ยในส่วนของโค้ดนะครับให้เพชรที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับถ้าคุณยังไม่ได้กรอกโค้ดเนี่ยคุณไปกรอกทีนี้เนี่ยตั้งแต่แรกนะครับคุณจะได้เพชรแบบประมาณ 9,000 กว่าเลยนะครับน่าจะถึงหมื่นด้วยแหละเพชรมันให้เยอะมากๆจริงครับแล้วก็มีในส่วนของ trade reroll อะไรเงี้ยให้ด้วยก็ถ้าใครยังไม่กรอกโค้ดนะครับผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ description นะครับคุณก็สามารถเอาโค้ดเนี่ยไปกรอกได้เลยถ้าคุณเล่น Battle Pass เนี่ยครับแล้วคุณเวลตันเนี่ยคุณได้เพชรเยอะประมาณนึงนะครับแบบถึงจะเป็นของฟรีก็ตามเนี่ยมันให้แบบ250 250นะครับประมาณ14อันนะผมนับไม่ผิดแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็น Premium Pass เนี่ยครับจะได้ช่องละ750เพชรนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยก็อย่าลืมรับเพชรจากใน pass ด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Level Milestone ตรงนี้ก็จะให้เพชรเช่นกันแต่ว่ามันจะให้เป็นแค่ครั้งเดียวนะครับเป็น achievement ก็ตามนี้เลยก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพชรถือว่าให้เยอะประมาณนึงครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถหาตัวของเพชรได้เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ quest ก็คือตรงนี้เลยก็จะมีตรง quest นะครับ daily quest นะครับคือ quest ประจำวันเราก็สามารถหาเพชรได้จากตรงนี้เลยครับแล้วก็ทำตามภารกิจที่มันขึ้นโชว์ไว้ครับว่ามีภารกิจอะไร นี่ครับอย่างนี้ weekly ครับก็คือ quest รายสัปดาห์ครับก็เดี๋ยวจะรีทุกสัปดาห์นะครับตอนนี้ผมเคลียร์หมดแล้วมันก็ยังไม่รีนะครับก็พยายามทำ quest ประจำวันก็ได้เพชรเหมือนกันนะครับส่วนของ achievement ครับ achievement เนี่ยจะเป็นคล้ายๆ quest ครับแต่ว่าไม่มีการรีนะครับสามารถทำได้แค่รอบเดียวครับ อย่างตัว achievement อันนี้ก็คือการลง Nightmare นะครับในด่านนาเมกนะครับให้ครบทั้งหมด 6 ด่าน เราก็จะได้รับเป็นตัวที่ขี่นะครับเมฆสีทองแล้วก็มี reroll แล้วก็มีเพชรนะครับแล้วก็ที่เหลือตรงนี้จะเป็น reroll นะครับด่านนาโตก็เหมือนกันนะครับจะเรียงแบบนี้เลย อันนี้เป็น quest ของการสุ่มนะครับ ยิ่งเราสุ่มเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ได้รับเป็นเพชรอะไรอย่างนี้ครับ อย่างเช่นสุ่ม 1 ตัวมีตัวละครแตกต่างกัน 5 ตัวสุ่ม 250 ตัวนะครับอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำ quest ตรงนี้ครับเพื่อรับเพชรตรงนี้เป็น reroll ด้วย ต่อมานะครับจะเป็นในโหมดของ Paragon นะครับก็จะมี quest ให้ลงด่านไต่เลเวล Nightmare นะครับก็พยายามลงโหมดนี้นะครับให้ครบ25 ด่านนะครับ อันนี้เราได้เป็นเพชรเราก็ได้ reroll เยอะมากๆครับด่านนารูโตะกับอันนี้ก็ทำได้เช่นกันสำหรับตัวละครที่เราจะมา AFK นะครับเราจะใช้ตัวอะไรก็ได้เลยครับสำหรับ AFK ครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Mythic เลยครับตัว Legend ก็สามารถผ่านได้เช่นกัน และตัว rare บางตัวนะครับก็สามารถผ่านได้อ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะยกเป็นตัวที่อ่ะคิซารุแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะเอาทีมนี้ไป AFK นะครับ วิธีการ AFK นั้นง่ายมากๆเลยไป เรากด Play ไปปึ๊บ เลือกด่านครับผมจะเลือกเป็นด่านแรกสุดนะครับเพราะมันง่ายสุดแล้วก็ไปเลือกกันเลยเรียบร้อยครับเราเข้ามาอยู่ในด่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันแพ้ไปก่อนนะครับตานี้ แล้วเราจะมาดูในส่วนของ Tiny Task กัน Tiny Task เนี่ยครับจะเป็นโปรแกรมนะครับสำหรับการอัดมาโครที่จะ record หน้าจอเรานะครับ record การทำของเมาส์คีย์บอร์ดเรา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการไปแทรกแซงตรง Roblox นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้แจ้งไว้แล้วตรง นะครับมาโครอย่าง Tiny Task เนี่ยครับจะไม่ถูกนับนะครับว่าเป็นการหาผลประโยชน์จากเกมนะครับหรือว่าเป็นพวกสคริปต์อะไรเทือกนั้นนะครับคนที่ใช้มือถือนะครับ auto clicker เนี่ยมันไปแปลงตัวของ Roblox นะครับซึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวของกฎของ Roblox นะครับตรงนี้ ถ้า normal clicker ในคอมเนี่ยจะไม่โดนแบนนะครับก็ระวังไว้ดีนะครับแต่ว่า Tiny Task ผมจะมาสอนในครั้งนี้เนี่ยมันไม่โดนนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของการตั้งค่า Display นะครับผมจะตั้งขนาดหน้าจอของผมอยู่ที่ 1920 นะครับอันนี้จะเป็นขนาดหน้าจอที่ผมจะแจกตัวของสคริปต์นะครับและมาโครที่ผมแจกไปเนี่ยในตัวของอันนี้เนี่ยจะตั้งเป็น Window Mode นะครับไม่ได้ตั้งเป็น Full Screen มาครับเรามาตั้งค่ากันดีกว่านะครับโดยอย่างแรกเนี่ยเราต้องเปิดตรงนี้ครับ Continuous Playback ครับให้มันเล่นซ้ำนะครับ Play Speed ครับเช็คด้วยนะครับมันเป็นคูณ1นะครับ Always on top ครับติ๊กไว้เพื่อเราจะได้ดูได้มันกดอัดหรือเปล่านะครับในส่วนของปุ่มอัดเนี่ยผมจะตั้งเป็น F8 เลยมา แล้วกด F8 เริ่มอัดนะครับลากเมาส์ลงมากด retry สัก2ทีครับ1 2โอเคจากนั้นก็ลากขึ้นมา กด Start ครับกด yes 1 2นี่ครับเราก็ปล่อยไปได้เลยครับผมจะโชว์เป็นตัวคิซารุนะรอบนี้เราก็อยู่กับที่เลยครับเข้าเกมมาเนี่ยไม่ต้อง set up อะไรเลยอยู่กับที่ไว้เลยนะครับ เราก็ลองกันไปครับพอเงินมาเนี่ยเราก็จะวางตัวละครกันกดเลข3ครับ พอคิซารุอยู่ตรงนี้ผมก็วางไปฟึบ โอเคครับตอนนี้คิซารุก็เขียนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าให้มันมีเลเวลสักนิดนึงก็ได้นะครับเผื่อใครเนี่ยคิดเลเวล1เนี่ยมันจะยังไม่ผ่านนะอาจจะต้องมีเวลไปสักหน่อยนะครับ นี่ปึ๊บ วาง เน้นวางหลายๆตัวก็ได้ครับถ้ากังวลเรื่องเลเวลเพราะว่า damage เนี่ยมันก็พอมีอยู่นะครับ เรียบร้อย เราก็รอเงินไปครับ ใครจะเอาไปเล่นกับตัว Mythic ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกไว้ให้ด้วยสำหรับตัว Mythic ผมก็ฟาร์มตัวนี้ตลอดอยู่แหละ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราจะเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่ามันวางไหม ถ้ามันวางเราก็ไม่มีปัญหาครับกดตัว Q เคลียร์เมาส์ กดผมจะคลิกที่ตัวแรกครับรัวๆ2ทีก่อนนะครับ แล้วกดตัว T ครับในการอัปเกรดไป พอเงินเข้าเนี่ยเรากดอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครจับจะไปตั้ง เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไปแจกใน Discord ให้ด้วยนะครับ เรากดอัปเกรดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบตายแล้วก็จะกดที่ซ้าย1ทีครับ2ที3ทีคลิกเผื่อไว้เผื่อครับเผื่อมันจะหลุดโอ้เอาอยู่ตรงนี้พอดีระวังด้วยครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะทิ้งวิไปประมาณแป๊บหนึ่งนะครับนะครับจะหยุดการอ่านแล้วแล้วเราก็มาเปลี่ยนปุ่มนะครับ เป็นตรงนี้ แล้วก็ ลองเพย์ดูครับ ปึ๊บ มันเล่นไหม โอเคครับ มันเล่นให้เรา เราก็รอดูไปก่อนครับว่ามันเล่นถึงไหน แล้วก็มีปัญหาอะไรไหม ก็รีเช็คสักประมาณครั้ง2ครั้งนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้เรา test ไปแล้วจบด่านไหม แล้วก็ดูครับมัน run ต่อไหมครับ อาจจะประมาณนี้ครับผ่านแล้ว ทีนี้เนี่ยผมจะ save ตัวไฟล์นี้นะครับ ผมก็จะกดตัว save ไว้ปึ๊บ อย่างนี้ เราก็จะตั้งชื่อไฟล์ไว้ครับว่า namic afk ครับ save ไปปึ๊บแล้วทีนี้นะครับ สมมติว่าถ้าจะเอามาโครไปใช้เนี่ยทำไงครับ เราก็เปิดให้ทานครับ กด Open ครับ กดตัวไฟล์ Record ครับ กดหยิบมาครับ แล้วเราก็ดูว่าติ๊กอะไรไว้ไหม continue playback ติ๊กไว้ไหม อ่ะ โอเคครับ ปุ่ม run เป็น F8 ทุกอย่างปกตินะครับ แล้วเราลองกดเล่นดู โอเคครับ มันก็เล่นให้เราตามปกติเลย เพราะว่าเราโหลดมาแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถโหลดเก็บ save เอาไว้ได้นะครับ ถ้าใครทำทิ้งไว้แล้ว ก็สามารถใช้อันเดียวไปยาวๆได้เลย ไม่ต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็คงได้ข้อสรุปแล้วครับว่าฟาร์มจาก Infinite เนี่ยมันได้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแต่ AFK เนี่ยมันสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้ AFK Infinite ถามว่าทำได้ไหมก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าตอน record เนี่ยครับก็อาจจะใช้เวลานานกว่านะครับ แล้วก็บางทีเนี่ย record นานๆครับอาจจะมีปัญหาไม่ติดบ้างเลยอย่างนี้ครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยข้อเสียของ Infinite เลยก็คือทีมเนี่ยมันต้องข้างที่จะดีประมาณหนึ่งเลยครับ ถึงจะลงไปถึงหลักที่เราได้เพชรประมาณ 800 นะครับ First Wave 57 ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใน Discord จะลงเป็นตัวของมาโครวันนี้ครับ ที่ผมอัดไปในคลิปนี้ให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ